สวัสดีครับ ผมนายวิชชุกร พรหมขวัญนะครับรหัสนักศึกษา 319 นะครับ จะมาอ่านโครงสร้างกระดูกนะครับ อันหนึ่งคือ skull นะครับ กระดูกศีรษะครับ clavicle กระดูกไหปลาร้า rib bone คือกระดูกซี่โครงนะครับ humerus กระดูกต้นแขนนะครับ ulna กระดูกปลายแขนท่อนในนะครับ radius กระดูกปลายแขนท่อนนอก carpal bone ข้อมือ femur กระดูกต้นขาครับ phalanx นิ้วเท้าครับ cervical vertebrae กระดูกสันหลังส่วนคอ scapula สะบัก sternum อก thoracic vertebrae กระดูกสันหลังอก lumbar vertebrae กระดูกสันหลังส่วนเอว ilium bone ปีกสะโพก sacrum bone ใต้กระเหน็บ metaphalanx กระดูกหลังมือ finger bone กระดูกข้อมือ patella กระดูกสะบ้า tibia กระดูกหน้าแข้ง tibia กระดูกน่อง tarsal กระดูกข้อเท้า metatarsal bone กระดูกข้อเท้าครับ ขอบคุณครับ